ดูดูดูนะเป็นผู้หญิงนะเราอะ เราอะเป็นผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่มีใครปีนนะ
ลงมาเลย ลงมาลงมาลงมาเร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลย ลงลงลง เร็ว ยังไม่ลงอีกยังไม่ลงอีก
เดี๋ยวดับเดี๋ยวดับ
ยังไม่ลงอีกคนที่สอนนะเป็นพี่ติมนะพี่ติมนี่นี่คนสอนน้องนี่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 สอนทุกวันปีนให้น้องปีนเนี่ย เห็นไหมเราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายนะลูกนะเออปีนอะไรก็ไม่รู้ นะ นี่สอนอยู่นี่คนสอนนี่สอนน้องสอนไอ้ต่อให้ปีน นี่นี่ไอ้คนสอนไอ้แมวตาตีเนี่ยไอ้แมวตาหวานเนี่ยแมวตาเยิ้มเนี่ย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 ชื่อไอ้ติมนี่แหละ คนที่สอนนะอืม น้อยครับผมอันนี้กลับมาก็วุ่นวุ่นหน่อยนะ เจอน้องแมวก็มีความสุขแล้วครับผมพี่ต้ามาพี่ต้ามา นู่นเขานะนู่นตางไอ้ตางเอ้ยตางไอ้ตางไอ้ตางครับผม นะ นี่ดูความน่ารักของน้องเขานะครับผมดู ดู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 ทำดูเขาทำไงเขาฮะเออ ผู้หญิงอะไรซนเก่งจริงโน่สตางค์มาแล้วสตางค์มาแล้ว สตางค์นี่บ่นเก่งเวลาตอนเย็นแล้วบ่นเก่งบ่นกับแม่ทุกวันบ่นว่าหิวแล้วหิวแล้วแม่เร็วๆหน่อย <laughs> นี่ครับผม โอเคครับวันนี้เอาน้องเขามาฝากนะครับผมสาวน้อยนะโอเค
อะไร